ถ้าออกกำลังกายท่านี้ก็เป็นการฝึกแกนกลางลำตัวนะคะ และฝึก แขน ของเรา ด้วยการนะคะ ยืด ตั้งขาให้ได้ฉากนะคะ แล้ว แขนเราไม่งอนะคะ หย่อนก้นลงไปนะคะ เกร็งหน้าท้องนะคะ แล้วยืดแขนขึ้นให้สุดนะคะ ท่านี้ก็จะเหมาะมากเลยสำหรับคนที่ อยากกระชับ ต้นแขนนะคะ ทำช้าๆด้วยการโฟกัส เกร็งหน้าท้องค่ะ แขนเรายืดตรงนะคะ ขึ้นมาตั้งฉากเกร็งหน้าท้องนะคะ เกร็งหน้าท้องเท่าที่เราทำไหวนะคะ ฝึกใหม่ๆก็อาจจะ หนักนะคะ ท่านี้คือท่าทำให้แกนกลางลำตัวแข็งแรงและฝึกกำลังขาของเราด้วยนะคะ และอีกท่าหนึ่งท่าสำหรับคนที่ ปวดหัวเข่านะคะ ก็ไม่สามารถที่จะย่อลงไปได้มากขึ้น ก็ให้เรานะคะ ฝึกที่จะ หย่อนก้นลงไปนะคะ นั่งแล้ว ดึงยืนขึ้น เกร็งหน้าท้องแล้วบีบก้นแน่นๆนะคะ หัวเข่าเรานะคะ สังเกตดูว่าหัวเข่าเราจะไม่เลยปลายเท้านะคะ เวลาที่เราหย่อนก้นลงไปปลายเท้าเท้าเรากว้าง ขา ปลายเท้าของเรากว้างระดับหัวไหล่ของเรานะคะ ความกว้างอยู่ระดับหัวไหล่ของเรานะคะ แล้วยืดนั่งให้ได้ฉาก เราไม่ต้องนั่งลงไปลึกมากนะคะ ให้เรานั่งแค่ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เรา ใช้กำลังโน้มตัวไปด้านหน้าเล็กน้อยยืดขึ้นนะคะ เสร็จแล้วเกร็งหน้าท้องแล้วบีบก้นแน่นๆนะคะ ท่านี้ก็จะเป็นการเพิ่มมวลกล้ามเนื้อที่ต้นขานะคะ แล้วก็จะได้กล้ามเนื้อมัดเล็กที่หน้าท้อง เสร็จแล้วเราบีบก้นแน่นๆ เราก็จะได้ความกระชับ ของ ก้นนะคะ ก็จะแก้ปัญหาเรื่อง ก้น ย้อย หัวเข่าเราพยายามไม่ให้เลยปลายเท้านะคะ บีบก้น ค้างสักแป๊บหนึ่งแล้วเกร็งหน้าท้องนะคะ ก็จะได้กล้ามเนื้อมัดเล็กที่หน้าท้องนะคะ ช้าๆค่ะ ถ้าเราทำช้าๆเราจะโฟกัส ได้นะคะ เกร็งหน้าท้องแล้วบีบ